สวัสดีครับวันนี้ ผมรีวิวให้ดูก่อนนะครับตอนนี้พื้นที่ ค่อนข้างที่จะแคบมากเลยเพราะว่าของเต็มร้าน ก็อาจจะเห็น ตัวบ้านได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับพี่ เนี่ยฮะติดกันไปหมดเลยติดพืชเลย นะครับเนี่ยมันถ่ายแบบ มุมกว้างไม่ชัดแต่ว่าผมก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอมาให้ดู ตัวนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับมองจาก ด้านหน้าบ้าน ส่วนบันไดก็จะอยู่แบบนี้ ทางขึ้นนะครับ อันนี้ทางขึ้นนะครับผม นี่ฮะ ด้านฝั่งขวาเป็นที่นั่ง จัดให้ที่นั่งยาวเลยฮะ ไปถึงด้านหลังที่นั่งเป็นตัว L นะครับ นี่ฮะ หลังคาเมทัลชีตสีเทา เดินขึ้นมาระเบียงฝั่งขวาจะเป็นที่นั่งตัว L ด้านบนกรุ ครบนะครับกรุทั้งหมดเลย พอขึ้นมาก็จะ เนี่ยฮะเดินทะลุไปจะเป็นระเบียงอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น outdoor นะฮะ ยาวไปถึงด้านหลังแบบนี้ด้านบนกรุลำแพนให้เรียบร้อยครับผม หลังคานะครับมุงเมทัลชีตเรียบร้อย เนี่ยฮะยาวครับ เดี๋ยวมาดูประตูกัน ประตูบานสไลด์นะครับ นี่ครับผม ตอนนี้อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าเป็นช่วง ใกล้จะมืดแล้วพี่ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดหน้าต่างแป๊บ มืดหน่อย อันนี้ ภายในครับ ไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่าเนาะ ด้านหลัง ใส่กล่องวางของให้นะครับ มีกล่องวางของให้แบบนี้ อันนี้แบบเรียวๆเลยฮะ ด้านบนกุฝ้าครับ ด้านหลังเป็นกล่องนะครับวางของให้ จัดเต็มให้เลยสำหรับช่องนี้ หน้าต่าง1บาน2บาน3บาน4บานทั้งหมดครับเปิดแล้วก็จะโล่งแบบนี้เลยครับห้อง ปึ๊บ นี่ฮะ ห้องกว้างครับผม ขนาด 2.5 คูณ 4 เมตร ภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้ ที่นั่งด้านหลัง หน้าต่าง4บานอันนี้มองจากด้านนอกนะครับทางขึ้น เป็นบันได โดยรวมครับผมตามปก มันจะถ่ายได้ ด้านเดียวนะครับพี่ฝั่งนี้จะกว้างที่สุดแล้ว พอฝั่งนู้นก็จะติดบ้านอีกหลังนึง นี่ครับ ให้ดูรอบๆบ้านนะครับพี่ เนี่ยครับ ตามที่เห็นเลยมีทั้งศาลามีทั้งบ้าน ล้อมรอบไปหมดก็จะถ่ายมุมกว้างไม่ได้ นี่ครับ ถ่ายได้เห็นได้แค่นี้เพราะว่าฝั่งนี้ก็จะติดบ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับ ตามนี้เลยครับผม